วันที่หกของเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดนะ อันนี้ก็ผ่านไปกาลเวลาซึ่งก็ไม่มีใคร จะไปห้ามว่าโอ้ยวันนี้อย่าเป็นอย่างนั้นวันนั้นจงอย่าเป็นอย่างนี้นะ วันเดือนปี วันหนึ่งคืนหนึ่งเขาก็เป็นไปตามเวลา ไม่มีใครกำหนดไม่มีใครบังคับ กฎที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ นะกฎที่เป็นธรรมชาติคือรูป ก็เป็นธรรมชาติเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นธรรมชาติ กฎธรรมชาติเหล่านี้มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเสื่อมไป แตกสลายไปนะ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถที่จะ รักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่าแตกสลายไปได้ ในสมัยก่อนคนโบราณ ในโยมก็จะเห็นในมีพีระมิดในยุค ยุคที่เขานิยมว่าจะต้องรักษาคนตายด้วยการพันมัมมี่ พันร่างด้วยผ้าห้าร้อยผืนอะไรอย่างเงี้ย แต่รักษายังไงร่างนั้นก็ จะผุพังไปในที่สุดอีกเช่นเดิมนะ นั่นเราทั้งหลายญาติโยมทุกท่าน เมื่อเราไม่รู้จักความจริงเราก็ไปเที่ยวรักษาสิ่งที่ มันรักษาไม่ได้ อย่างเช่นโยมจะรักษาว่าขอกายเรานี้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย อย่าพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันทำไม่ได้อะ พุทธเจ้าทรงตรัสไว้เลยผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายมนุษย์พรหมยมยักษ์ คนมีฤทธิ์ทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถรักษา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือกายนี้ไว้ได้ ถึงเวลาก็ต้องไปอย่างเงี้ย นั้นเวลาเราไปงานศพเราก็ต้องคิดเสมอว่า อันนี้เป็นธรรมอันนี้เป็นความจริงของชีวิต นั้นช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็อย่ามัว เสียเวลากับการทะเลาะวิวาทการคิดพยาบาทการคิดเบียดเบียน หรือทำความเห็นผิดให้เกิดกับจิตตัวเอง ถ้าเกิดความเห็นผิดแล้วมันจะไปมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ทำ เรื่องความทุกข์ความยากความลำบากทั้งกับตนเองและผู้อื่น ซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีสำหรับตัวเราเลยอย่างเงี้ย เหมือนเรารู้ว่าไฟร้อนก็ยังจับอยู่อย่างเงี้ยไฟก็ไหม้มือเอา วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เก้าได้กล่าวไว้พูดถึงอานิสงส์แห่งการปฏิบัติสมาธิ ทำสมาธิก็ไม่ได้หมายความว่ามันต้องนั่งอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน นะในสมาธิเนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสว่าที่มันเป็นสมาธิในแบบต่างๆในเรื่องนี้ในวรรคนี้ตอนนี้ได้กล่าวถึงพระราหุลนะ ราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เจริญเมตตานะ เมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่พยาบาทจะ จักละไป นะเจริญเมตตานี่ความพยาบาทจะละจะละไป เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่ วิหิงสา วิหิงสาแปลว่าเบียดเบียนหิงสานี่แปลว่าเบียดเบียนวิหิงสาแปลว่าความคิดเบียดเบียน จักละไป เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่ อรติหรืออรตินะ อรติคือความไม่ยินดีด้วยใครๆ จักละไป เธอจงเจริญอุเบกขาเถิดเมื่อเจอเจริญอุเบกขาอยู่ นะ ความ <coughs> คิดที่เรียกว่าเป็นปฏิฆะ ปฏิฆะคือความหงุดหงิด จักละไป ราหุลเธอจงเจริญอสุภภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่ ราคะจักละไป ราหุลเธอจงเจริญอนิจจ สัญญาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่ อสมิตมานะคือความสำคัญว่า ตัวตนและของตนจักละไป อันนี้คือแบบภาวนาเลย เราจะเห็นว่า ใน ในธรรมสี่ประการเนี่ยคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยมันเป็นธรรมะของพ่อแม่ของผู้ใหญ่หรือเรียกว่าธรรมะที่เรียกว่าเป็นพรหม หรือเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่าโภคทรัพย์หรือโภคสมบัติ ใครก็ตามมีธรรมะทั้งสี่ประการ นี้เรียกว่าเป็นผู้มีโภคสมบัตินะสมบัติที่เป็นไป เกิดประโยชน์แต่ตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้นหรือเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย <coughs> เห็นไหมว่าเพียงแค่เราเจริญเมตตาต่อกันเนี่ย พยาบาทเนี่ยความคิดปองร้ายความคิดเบียดเบียน ความคิดที่จะโลภความคิดที่จะเกลียดเนี่ยมันจะละไป ฉะนั้นความพยาบาทนี่มันมันไม่ดีเพราะว่ามันก็เข้าไปอยู่ผูกเวรจองเวร คนนี้ทำกับเราอย่างนี้คนนี้ด่าเราคนนี้ทำร้ายเราคนนี้ฆ่าเราไอ้นี่มันจะเกี่ยวกับกลุ่มพยาบาท แต่เมื่อเราละเขาละพยาบาทก็ต้องเจริญเมตตา เอ้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ทำไมโยมมีเมตตาต่อลูกหลาน นะก็เจริญไม่คิดพยาบาทอะไรกับลูกหลานเขาก็เป็นเขาอย่างนั้นแหละนะก็ไม่คิดพยาบาทอย่างเงี้ย ส่วนกรุณาซึ่ง แปลว่าความสงสารเนี่ย กรุณาซึ่งแปลว่าความสงสารเมื่อเราเจริญอยู่เรื่อยๆมันก็จะละความคิดเบียดเบียน คนเราโยมถ้ามีความสงสารซึ่งกันและกัน อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้นนะก็คือเห็นแก่ยาวคือคิดแต่ผูกเวรจองเวรอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันนี่เห็นแก่ยาว มีเรื่องทีฆาวุกุมารเนี่ยที่พระองค์ทรงตรัส นิทานว่าเนี่ยทีฆาวุกุมารประสบความสำเร็จในการได้เมืองคืน ได้พระราชธิดาคืนเพราะว่าไม่เห็นแก่ยาว แล้วก็ไม่เห็นแก่สั้นกับพระเจ้าพรหมทัตที่ ฆ่าพระราชบิดาของตนเองยึดเมืองของตนเองยังพอฆ่าพระบิดาฆ่าพระมารดา มีโอกาสจะได้ฆ่าแล้วแต่ก็ไม่ทำอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่า ไม่เห็นแก่ยาวก็คือผูกเวรจองเวรพยาบาทคิดเบียดเบียนอันเนี้ยมัน มันไม่มันไม่ควรจะทำเนี่ย ไม่เห็นแก่สั้นคืออย่าตัดมิตรไมตรีที่ดีต่อกันช่วยเหลือกันเกื้อหนุนกันมาเห็นไหมฮะ พระองค์ก็อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องวิหิงสาเนี่ยแปลว่าคิดเบียดเบียน เมื่อเรามีความสงสารต่อกันและกันกับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เราจะไม่เบียดเบียนนะ ส่วนในนิทานที่เราได้ยินก็คือ องคุลิมาน หรืออหิงสกะ อหิงสกะซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน อหิงสกะนี้เกิดมาโดยชาติกำเนิดก็ดีเป็นลูกของปุโรหิต แต่ปุโรหิตเป็นนัก ทำนายเป็นนักพยากรณ์วันที่จะเกิด อหิงสกะขึ้นในท้องของมารดาก็มีเหตุอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น ปุโรหิตนี้ก็ได้พยากรณ์บุตรคนนี้ว่าจะต้องทำความเดือดร้อน ฆ่ามนุษย์แล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นนะ ก็บอก มารดาว่า เอาเอาเอาออกเถอะอย่าเอาไว้นะ ส่วนพระราชาเอาเรื่องนี้ไปทูลพระราชาพระราชาทรงทราบว่าเออ มันคงแก้ไขได้นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อนะ คนบางคนก็เหมือนกันว่าอ๋อนี่นะต้องเปลี่ยนชื่อชื่อนี่แหละทำให้ตนเองไม่ดี ไอ้เปลี่ยนชื่อนู่นชื่อนี่ชื่อดีดีแต่ว่าไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่เปลี่ยน ความคิดไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองชื่อมันดียังไงตัวมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมอย่างเงี้ย อย่างหิงสกะนี่การศึกษาดีมาก แต่ว่าก็ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อน เรียกทำดีเกินหมู่เนี่ยหมู่ก็อิจฉาเอา <coughs> พอหมู่อิจฉาก็หาเรื่องใส่ ร้ายใส่ความ จนอาจารย์ก็คิดไม่ดีไปตามลูกศิษย์ นะที่คิดไม่ดีด้วย ก็เลยแกล้งอหิงสกะนี่บอกว่าอหิงสกะเราจะให้มนต์พิเศษ ถ้าเธอสามารถไปเอาตัดนิ้วมนุษย์มาได้หนึ่งพันนิ้วนะ เราจะให้มนต์ที่ไม่ตายแก่เธอนะ อาจารย์นี่คิดชั่วคิดไม่ดีด้วยการวางแผนว่าให้อหิงสกะนี่ไปฆ่าคนแล้วจะถูกคนอื่นฆ่านะ แต่ว่าอหิงสกะมันเก่งอ่ะวิทยายุทธก็มีอะไรต่างๆฆ่าคนได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วเหลืออีกนิ้วเดียวนะ อีกนิ้วเดียวนี่แหละก็คือ พระเจ้าทรงเห็นว่าแม่เนี่ย ทราบข่าวว่าพระเจ้าประเสริฐโกศลจะ ยก ทหารไปแสนหนึ่งไปจัดการกับ อหิงสกะที่ป่าช้านี้อย่างเงี้ย นะพระเจ้าทรงทราบอย่างนี้พระองค์ก็ทรงเสด็จไป นะไปโปรดอหิงสกะ เห็นมันชื่อว่าผู้ไม่เบียดเบียนแต่ก็ว่าเบียดเบียนฆ่าคนตายมาตั้งเกือบพันเหลืออีกคนเดียวเนี่ยพระเจ้าเสด็จไปอ๋อเห็นมาครับไม่เลือกเลยว่าพระ ไม่เรียกว่าใคร หาละวันนี้สมณะมาเราจะเอาสมณะนี้อีกนิ้วหนึ่งเนี่ย จะได้เรียนมนต์พิเศษอย่างเงี้ย ก็ไล่ฟันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็มีอิทธิฤทธิ์ ทำให้องคุลิมานไล่ไม่ทันนะ จนเหน็ดเหนื่อย องคุลิมานก็บอกหยุดหยุดหยุดสมณะพระเจ้าเราหยุดแล้วนะเอาหยุดทำไมเดินอยู่เราหยุดจากการทำบาปท่านต่างหากที่ไม่หยุดอย่างเงี้ย ได้สติ พระเจ้า แสดงธรรมหญิงสกาวโอ้ยเราทำบาปกรรมมามากแล้วกลับไปไม่ได้นะ พระเจ้าได้เราจะเป็นคนค้ำประกันให้เจ้าออกจากบาปกรรมที่ทำมาแล้วได้อย่างเงี้ย หญิงสกาก็เลยยอมวางดาบขอบวชบวชแล้วก็ไปบิณฑบาตก็โดนทุบโดนตี พระเจ้าก็คอยดูแลรักษาเออนี่นะหญิงสกาเอ้ยเจ้าไปทำกรรมไว้ฆ่าเขามากมายนะ กรรมที่เจ้าทุบถูกทุบหัวตีนี่ยังน้อยนะอดทนอดทนนะ ต่อมาองคุลิมาก็ได้เป็นพระอรหันต์เห็นไหมฮะ แล้วองคุลิมานก็เกิดมีเมตตาสงสาร วันหนึ่งเห็นผู้หญิงเนี่ย ท้องแก่ปวดท้องมากนะ เอ๊จะเอาบารมีตรงไหนก็ไปถามพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็บอกเออขอให้ตั้งสัจจะอธิษฐานนะว่า เมื่อก่อนเราทำบาปกรรมอะไรที่ไม่ดีเพราะความไม่รู้นะ นะด้วย บุญที่ข้าพเจ้าจะบวชเนี่ยได้บวชนี่แหละแล้วก็มีสัจจะ ที่ทำเพราะความเบียดเบียนเพราะความไม่รู้นะ ขอให้น้องหญิงนั้นจงคลอดบุตรออกมาโดยสวัสดิภาพอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดคลอดบุตรมาง่ายแล้วก็เลยใช้คาถาบทนี้เป็นการทำน้ำมนต์ให้ ผู้หญิงคลอดง่ายในสมัยก่อนก็ต้องคลอดตามธรรมชาติ ไม่ได้ถูกผ่าหรือถูกตัดเหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันก็เรียกปาดท้องหรือภาษา สมัยใหม่ภาคกลางเรียกว่าผ่าผ่าตัดเอาบุตรออกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีมาจากอหิงสกะนะผู้ ไม่เบียดเบียนนะ นั่นเราอย่าไปสำคัญชื่อบางคนชื่อดีดีแต่ว่าไม่ดีก็มีเยอะนะว่าไม่ไม่อยู่ที่ชื่อ มันอยู่ที่การปรับพฤติกรรมของตัวเอง ชื่ออะไรก็ได้ตั้งมา เพราะว่าชื่อที่เราได้มันเป็นชื่อของคนตายอยู่แล้ว แต่คนก็นิยมนะเช่นบุญหลายบุญน้อยบุญมาก ชื่อบุญหลายบุญน้อยบุญมากทำบาปกรรมมากมายก็มี นะมันมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นชื่อไม่ใช่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตว่า ตนเองจะไม่ตายหรือตนเองจะเป็นคนดีนะ ชื่อผู้ประกอบด้วยธรรมแต่ไม่ทำที่ประกอบด้วยธรรมก็มี เหมือนสำนักตั้งสำนักตั้งมูลนิธิ ต้นกล้าความดีแต่ทำไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เป็นต้นกล้าความดีมีเยอะแยะไปโยม นั้นชื่ออย่าไปยึดถือว่ามันจะปรับพฤติกรรมได้ คนหลายคนหลงประเด็นก็เลยไปตั้งเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็เลยวุ่นวาย พอกลับมาใช้ชื่อเดิมก็ต้องถือหางว่าวที่ไปเปลี่ยนชื่อมาอย่างเงี้ย อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าให้เจริญ มุทิตา เจริญ กรุณาจะละความเบียดเบียน ส่วนมุทิตาความพลอยยินดีเนี่ยคนบางคนนี่มีอารติ คือไม่ยินดีกับใครๆเลยใครยังไงก็ไม่สนใจแต่สนใจแต่ตัวเองนะนะอย่างเงี้ย พระเจ้าเลยสอนมุทิตาพลอยยินดีนะเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ไม่มีสิ่งของไปให้ก็ แสดงความรู้สึกก็ได้ขอยินดีด้วยนะที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชื่อเสียงกิตติยศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้อที่สี่คืออุเบกขาเนี่ยเมื่อเจริญมากๆมันจะดีเพราะว่า ปฏิฆะคือความหงุดหงิดเนี่ย หงุดหงิดจากการเห็นบ้างหงุดหงิดจากกลิ่นบ้างหงุดหงิดจากเสียงบ้างหงุดหงิดจากรสอาหารบ้างหงุดหงิดจากร้อนบ้างเย็นบ้างอะไรเงี้ย องค์ตรัสว่า อุเบกขานี่ดีเมื่อเราเจริญมากๆแล้ว อะไรจะมากระทบก็เฉย ภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าปฏิฆะปฏิฆะคือความหงุดหงิด เมื่อเราเจริญอุเบกขาเรื่อยๆมันจะละอย่างนี้ ฉะนั้นคนเจริญอุเบกขาเรื่อยๆจึงไม่ได้สนใจเรื่องอื่นๆนะ นอกจากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสเรื่องเจริญอสุภะ อสุภะนี่สอนสำหรับผู้ที่ผ่านโลกมาได้ดีแล้ว อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีเนี่ยควรเจริญแต่ถ้าเขากำลังวัยรุ่นกามราคะยังมากอยู่เขาไม่สนใจพระเจ้าว่าผู้ที่หมกมุ่นในกามอยู่ ในกามตัณหาเนี่ยหรือในกามที่เกิดจากรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่เขาไม่ค่อยสนใจที่จะฟังนะ แต่เราผ่านการเหล่านี้มาควรเจริญ เมื่อเราเจริญราคะ เจริญอสุภะคือของไม่งามอ่ะ พระสายปฏิบัติบางรูปท่านก็เอารูปคนตายรูปผ่าศพอะไรอย่างเงี้ย จะได้รับหนังสือของหลวงตามหาบัวเล่มหนึ่ง มีสี่สิบอย่างเรียกว่าอสุภกรรมฐานสี่สิบ ไปผ่าเอาซากศพผ่าเอาไส้เอาพุงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายออกเนี่ยให้มาพิจารณาเนี่ย อันนี้มันก็จักละความรักความชอบไปได้ ส่วนเจริญอนิจจสัญญาอนิจจคือความไม่เที่ยงสัญญา คือความจำได้ไม่รู้เนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเจริญอนิจจสัญญาบ่อยๆมากๆ จะละอัสมิมานะแม้อัสมิมานะนี่สำคัญนะ สำคัญว่าตัวตนสำคัญว่าของตนนะ ใครมาดูถูกโคตรตระกูลตัวเราชาติแม้ไม่พอใจเลยเอาตายเลยอย่างเงี้ยจึงเกิดการฟ้องร้องดูหมิ่นกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเจริญอนิจจสัญญาบ่อยๆอ้าวมันก็ไม่เที่ยงก็เป็นอย่างนี้แหละ นะเราก็จะละอัสมิมานะ อัสมิมานะนี่มันรวมไปถึงถือตนถือตัวหรือดูถูกตัวเองก็ก็มีความเป็นอัสมิมานะได้ แม้เรานี่มันด้อยในวาสนาด้อยอะไรต่างๆเนี่ยโอติกะมานะเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ ตัวเราจะดีจะด้อยขนาดไหนเมื่อถูกการพัฒนามันก็จะไปสู่ องค์รวมแห่งความดีได้นะ อันนี้พระองค์ทรงสอนให้เราเจริญภาวนา นะมีอยู่ ทั้งห้าประการนี่แหละนะเมื่อเจริญภาวนา ได้ดีทั้งห้าประการ ทั้งหกประการนะที่กล่าวมาเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์กับผู้เจริญ ผู้เจริญนั่นแหละจะมีความสุขก่อนนะ คำว่าเจริญแปลว่าทำให้มากๆเนี่ยทำให้มากๆทำให้บ่อยๆนะเช่นเช่นนะเมื่อ เราเจริญเมตตา ต่อลูกต่อหลานบ่อยๆมันเป็นของ เรื่องธรรมดา นะเข้าก็เขาทำไอ้นู่นทำนี่ไม่ดีอ๋อมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เห็นไหมเมตตามันสูงสุด การเจริญเมตตาภาวนาดีๆเนี่ยพระเจ้าว่าชีวิตพระองค์ไม่เคยตกต่ำเลย ในสังสารวัฏเจ็ดอานิสงส์วัฏกัปเนี่ยโหมันนานมาก กัปหนึ่งก็ พระองค์ทรงยกอุปมานี่มันยากมากครับท่านตรัสไว้อย่างนี้ เหมือนแท่งหินเนี่ย สูงสิบหกกิโลยาวสิบหกกิโลเนี่ยกว้างก็สิบหกกิโลเนี่ย ปีหนึ่งจะมีเทวดาเอาผ้าขาวมาลูบครั้งหนึ่งลูบจนแผ่นหินนี่ราบเป็นพื้นดินอันนี้คือหนึ่งกัป หนึ่งวัฏกัปแม่ <laughs> องค์ทรงยกว่ามันยาวนานอย่างนี้นะ นั้นพระองค์เจริญเมตตาเนี่ยมีอานิสงส์ นั่นก็ทั้งสี่อย่างนะเจริญเมตตาเจริญ กรุณาเจริญมุทิตาเจริญอุเบกขา เจริญ ธรรมทั้ง รวมไปถึงเจริญอสุภะ เจริญปฏิฆะ เจริญอนิจจสัญญาอะไรเงี้ย มันก็มีของมันแล้วก็มันจะเป็นเหตุเป็นผลทำให้เราได้รับสิ่งที่ เป็นคุณมากกว่าเป็นโทษนะก็คือ ผู้เจริญแล้วก็จะอยู่ โดยความสงบ ความสงบทางกายทางวาจาทางใจเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นต้องการ แต่ว่าเวลาฝึกปฏิบัตินะมันต้องใช้เวลา หลายคนอยากเกิดสมาธิพอนั่งปุ๊บอ้าวแล้วจิตก็เหวี่ยงไปนู่นเหวี่ยงไปนี่ไปซ้ายไปขวาเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกบ่อยๆถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยมัน มันก็จะวิ่งเข้า สู่กระบวนการอย่างนั้นได้เร็วเหมือนคนขับรถเป็นเนี่ย พอขึ้นรถปุ๊บเขาก็รู้เลยว่าต้องทำอะไรหนึ่งสองสามนี่แม่ อย่างเราไม่เคยขับรถขึ้นไปก็เก่งๆกลางๆเอาอันไหนหนึ่งอันไหนสอง อันไหนสามนะอยู่ๆทำไม่ถูกสตาร์ทเครื่องวิ่งไปอย่างเงี้ย มันก็ นะต้องฝึกเท่านั้นนะ เมื่อเราฝึกเจริญธรรมอยู่เรื่อยๆบ่อยๆ ธรรมนั่นแหละก็จะทำให้ผู้ประพฤติอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติธรรม ผู้ไม่ประพฤติธรรมธรรมก็ไม่ยอมรักษา นะธรรมเป็นสิ่งที่ดีนะธรรมคือที่กล่าวมานั้นแหละเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไปจนถึงละ เจริญอนิจจสัญญาละอสมิมานะนะ มันจะเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้นะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมวันนี้มีทั้งหมด นะ สิบสองท่านด้วยกัน ก็ต้องขออนุโมทนาช่วงนี้เลททาง เฟซบุ๊ก ขึ้นมา บางวันสามร้อยถึงสี่ร้อยท่านที่เกิดขึ้น ก็ขอโมทนาถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ เพราะธรรมะอาจจะกล่าวไว้หลายแง่หลายมุมวนไปวนมา แต่ประเด็นแห่งคำแห่งธรรมนั้น ถึงมันจะวนไปวนมาโยมจับประเด็นให้ได้ได้แม้หนึ่งอย่างโยมก็พ้นทุกข์แล้ว อย่างเช่นอ่ะเจริญเมตตาเจริญยังไงอะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีเมตตาแล้วเราก็ จะไม่คิดพยาบาทไม่คิดเบียดเบียน อันเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มเมตตานะ เมื่อมีเมตตามันจะไปหาไหนเองก็ไปรักษาศีลข้อที่หนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยพระองค์ทรงสอนให้เราฝึก นะ ถ้าถ้าเราเจริญอย่างนี้มันก็เชื่อมโยงไปหาศีลเชื่อมโยงไปหาการปฏิบัติธรรม นั้นฟังไปเรื่อยๆ แล้วจับประเด็น ประเด็นธรรมทั้งหลายเป็นธรรมที่พิสูจน์ได้แล้วก็เป็นความจริง เช่นเราตั้งมั่นอยู่ในความคิดเมตตาไม่คิดเบียดเบียน ผู้ที่มีความสุขก็คือผู้ที่เจริญนะ ในเมตตาสิบประการนะตื่นเป็นสุขนอนเป็นสุขนั่งเป็นสุขทำอะไรอะไรก็เป็นสุขนะ ก็ก็เรามีเมตตาอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นเวลา พระสงฆ์ครูบาอาจารย์หรือใครทั้งหลายที่มีเมตตา เราอยากไปใกล้นะอยากไปอยู่อยากไปศึกษาอยากไปหาใช่ไหม มันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ มีใบมีลูกนกก็ไปพึ่งอาศัย ต้นไม้ต้นไหนไม่มีใบไม่มีลูกนกก็ไม่ไปนะ เหมือนกันนี่แหละคนเจริญเมตตาก็จะเป็นที่คุ้มภัยของคนและสัตว์ พระพุทธเจ้าสอนให้เจริญเมตตานะ มีทั้งหมดสิบสองท่านด้วยกันมีคุณหมออ่อนก่อนอยู่ขอนแก่น คุณโยม บ้านสวนตระอยู่ชลบุรี โยมเพ็ญประภา นะอยู่ม่วงสามสิบคุณปัทมาพร สุพรรณีนะแม่ชีสุพรรณี แล้วก็คุณอนาเขตอยู่ใกล้ไกลนะ คุณประเสริฐสายแววแล้วก็คุณผ่านในแก้วอยู่นู่น อยู่ขอนอยู่คลองลาน อยู่ที่กำแพงเพชรนะ และหลายๆท่านที่ปรากฏขึ้นมาแต่ไม่ได้มีรายชื่อปรากฏ นะก็ขอให้ท่าน จงเป็นผู้เจริญด้วยธรรมทั้งสี่ประการ แล้วก็ฝึกอยู่บ่อยๆทำให้เกิดความชำนาญ ท่านก็จะเป็นผู้ได้รับความสุข ในปัจจุบัน และสัมปรายภพก็จะต้องมีความสุขเพราะปัจจุบันมันเป็นฐานของไปข้างหน้า เมื่อปัจจุบันมีความสุขมีความสงบมีความร่มเย็น พระเจ้าว่านี่แน่ข้างหน้ามันก็ดี มีพุทธภาษิตรองรับว่าจิตเตนะสังกิเลเถสุขติปฏิกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ย่อมมีสุคติเป็นที่หวัง ถ้าจิตไม่ถ้าจิตเศร้าหมองมีทุกข์ก็มีทุกขติเป็นที่หวัง อันฝึกจิตให้อยู่กับธรรมอยู่กับเมตตานี่แหละ ขออนุโมทนาขอเจริญพร